รักษาสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องครับ ให้สมเป็นคอนเซปต์ช่อง สาม ทีวีรักโลกเลยครับ งานนี้ยังเป็นปัญหาใหญ่ที่คนกรุงเทพมหานครและคนพื้นที่ชายทะเลหลายจังหวัดอาจหวั่นใจกันไปแล้วว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพแบบถาวรหรือเปล่านะฮะ ส่วนพื้นที่ชายทะเลของบ้านเราจะหายไปใช่ไหม งานนี้สาวแมท peeraneeja กับหนุ่มบอส น้องกุ๊กกิ๊กจาก The Idol Project สอง นะครับเลยพาไปให้ดูให้เห็นกับตา และเห็นว่าชายทะเลบางขุนเทียนเนี่ยเป็นยังไงนะฮะแล้วก็มาขอฝากวิธีแก้ไขปัญหากับโครงการไผ่กั้นน้ำเซาะดิน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยรักษาพื้นที่ป่าชายเลนของเราให้คงอยู่ได้ เรียกว่ากันไว้ดีกว่าแก้ครับ
คือถ้าเกิดเราไม่ไม่รีบเร่งทำเนี่ยก็คือมันจะยิ่งแบบแย่แย่ลงเรื่อยๆเพราะว่าน้ำมันก็ซัดมาเรื่อยๆ
หายเข้าไปกว่า สองพัน ไร่นะคะ
ใช่ครับ
ไม่เคยรู้เลยว่ามีอะไรแบบนี้อยู่ แล้วก็ จากที่พี่ๆบอกเงี้ยมันมันสำคัญต่อวิถีชีวิตของชาวบ้านแถวนี้มากอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องช่วยกันแล้วแหละเราต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ถ้าไม่เริ่มตอนนี้ก็ไม่รู้จะเริ่มตอนไหนนะคะ
ก็จากที่มาดูวันนี้นะคะ ก็เห็นว่าระบบนิเวศเนี่ยมันสำคัญมากและคือระบบนิเวศเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์เลย อยากจะขอพี่ๆน้องๆที่บ้านทุกคนเนี่ยช่วยกันบริจาคเพื่อสมทบทุนการสร้างไผ่กั้นน้ำเซาะดินค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่อนุรักษ์มันวันนี้เนี่ยก็คือไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงบ้าง
เราจะมาลงพื้นที่จริงกันวันไหนคะ
วันที่ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่มิถุนาค่ะ
มิถุนาครับ